กดรักให้เลยไม่เคยผิดหวังกับ Fortuner TRD 2011 ไฟหยักหน้ายักษ์ สวยประจักษ์ส่งเข้าประกวดได้ทั่วประเทศ สวัสดีครับผู้ชมครับ ยังอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานี ผมต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับเหมือนที่บอกว่ากดรักให้เลยนะครับกับเจ้า Fortuner คันนี้ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอรถสภาพแบบนี้นะ คือผมว่า Fortuner โฉมนี้ถ้าไล่กันตามลายผลิตเนี่ยคือ 10 ปีเต็ม นะครับ นะปี 2010.11 ก็คือตัว TRD เจนสุดท้ายตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็นหน้าแชมป์ก่อนที่จะเป็นหน้าแชมป์มันอยู่ในปีเดียวกันเลยนะตัวนี้อยู่ในช่วงปีเขาเรียกว่าปี 54 ปี 54 ในช่วงของต้นปี นะครับก็คือ TRD ไฟหยักหน้ายักษ์คันนี้ ที่ผมบอกว่าคันนี้ สวยยังไงกดรักยังไง ผมต้องว่างี้เอางี้ดีกว่าแต่บอกว่า สวยที่สุดในประเทศก็เวอร์ไปแต่ว่า สวยที่สุดในจักรวาลก็แล้วกัน <laughs> เวอร์กว่าอีก คือ สภาพเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้เองเนี่ยซื้อมาเนี่ยเจ้าของคือมีรถหลายคันมากนะครับเจ้าของเดิมเขามีรถหลายคันมากเป็นเถ้าแก่ที่เกี่ยวกับทำเกี่ยวกับรถพ่วงแล้วแหละมีรถอยู่ประมาณ10 กว่าคันคันนี้ซื้อไปบอกว่าช่วงนั้นมันสวยช่วงนั้นมันสวยมากก็เลยซื้อไปเก็บซื้อไปใช้วิ่งอยู่ประมาณหลักหมื่นโล หลักหมื่นโลกี่หมื่นเดี๋ยวพามาดูกันดูห้องเครื่องกันก่อนสำหรับ TOYOTA FORTUNER TRD 3.0V ตัวท็อปคันนี้นะครับขับ4คันนี้สภาพเป็นยังไง ไม่ต้องล้างมาถึงมาแบบนี้เลยนะต้องว่าผมนำเรียนอย่างนี้ รถมาอย่างนี้เจ้าของเขารักษามาแบบนี้ผมเอามารีวิวเลยเอามาถึงซื้อเข้าก็จอดโชว์เลยต้องบอกอย่างนี้เลยโชว์ทันที คือ อย่างที่เห็น นะนี่ที่ผมบอกไปนะครับ September 2010 ปี 53 ก็มาจดปี 54 ก็คือตัว Fortuner ไฟหยักตัวสุดท้ายสภาพไม่ต้องห่วง เดิมสนิท เอาง่ายๆคือสีเดิมทุกชิ้น สีนี่เดิมทุกชิ้น มาจากโรงงานยังไงแบบไหนก็แบบนั้น อันนี้คือความพิเศษของคันนี้เลยคันนงคันหน้าฝากระโปรงเม็ดองเม็ดอาร์คนี่คือ กิฟ นะครับ ผมไม่ถ้าในรุ่นเดียวกันผมกล้าพูดได้เลยว่าคันนี้เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยแน่นอนในเรื่องของความสวยเอารุ่นเดียวกันนะ เครื่อง D4D นะครับ 1KD 2,982 cc บล็อกนี้เป็น163แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ดีเซล แรงทันใจแน่นอนนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกแล้วก็สเกิร์ตรอบคันนะตำหนิก็จะมีที่เห็นอยู่ก็จะมีปลายสเกิร์ตเป็นรอยน่าจะขัดออกได้มั้งเป็นรอยคราบอะไรไม่รู้ นะครับเป็นรอยสะเก็ดหินแล้วก็ TRD โลโก้ TRD เป็นชุดแต่งรอบคันของเขา แต่นี่คือมาแบบ เดิมๆมาแบบเดิมจากโรงงานเพราะว่าตัว TRD ก็คือรู้กันอยู่แล้วคือมันเป็นตัวที่แต่งพิเศษจากโรงงานไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันบันไดข้าง rack หลังคากันทรงกันศาสตร์ ล้อมงล้อแม็กคือนี่คือชุดแต่งที่ได้เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผมไม่เคยเจอนะว่ารถ10 กว่าปีแล้วเดิมทุกชิ้นแบบนี้ นะครับปกติคือที่ผมเอามารีวิวผมก็จะบอกว่ามีการเก็บสีกันชนลงกันชนหน้ากันชนหลังแต่คันนี้คือ ไม่ได้แตะสีเลย นะครับใช้มายังไงก็อย่างนั้นเลยแล้วก็ยางเพิ่งเปลี่ยนรอบที่2เพราะว่า ยางติดรถมาวิ่งอยู่น้อยมากเพิ่งมาเปลี่ยนมารอบที่2แล้วก็ถือว่าเจ้าของเขาก็ใช้ของดีนะ Bridgestone นะครับปี 19นะครับปี 19แล้วก็เป็นล้อแม็ก TRD ตรงรุ่นฉะนั้นใครซื้อไปก็ ใช้งานยาวๆไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย ดูความสวยอีกมุมหนึ่งที่มุม45องศานิดนึง นะ กับเจ้า TRD สีขาวคันนี้ แล้วก็ที่ต้องว้าวแน่นอน ดูภายในกันหน่อย ก่อนจะดูภายในขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง ให้ดู เลขไมล์กันหน่อย ว่าที่ผมกล้าพูดว่ารถสวยเดิมแล้วก็สวยที่สุดในประเทศเนี่ยเป็นยังไง ไมล์ 71,237 กิโล มีใครให้น้อยกว่านี้ไหมครับสำหรับรถ10 ปี <laughs> คือต้องบอกว่ามีรถหลายคันจริงเอาง่ายๆคือเจ้าของเดิมนี่รวยจริงนั่นเถอะนะครับ <laughs> ซื้อมาจอดอะ Fortuner TRD คือใครขี่รุ่นนี้สมัยนั้นก็ถือว่าสุดๆแล้วเพราะมันแพงสุดแล้วสำหรับ Fortuner นะครับไมล์ 71,000 กิโลภายในนี่อย่างที่เห็นเลยนะครับ หัวเกียร์นี่ไม่มีลอกแน่นอนนะครับนะนี่คือลายตกแต่งของ TRD เลยนะเล่นด้ายแดงมาทุกยุคทุกพศอยู่แล้วนะครับแล้วก็คาร์บอน Kevlar นะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ4 สปีดแล้วก็เกียร์ 4นะครับระบบทุกอย่างสมบูรณ์หมด ปิดเครื่องเสียงกันปึ๊บเสียงดังเข้ามาในไมค์เรา <laughs> ให้ดูภายในอีกรอบหนึ่ง คือปกติโดยปกติที่เราเจอกันใช่ไหม ถ้าเป็นรถที่ใช้งานมันหนักๆส่วนใหญ่เนี่ยนะต้องบอกว่าโดยสเปครุ่นเดียวกันที่ผมดูราคาในตลาดนะ คือจะต้องทำเบาะใหม่ อันนี้คือ ปีกเบาะเดิมๆเดิมทุกชิ้น ยังไม่มีการเก็บงานหรือการตกแต่งเพราะว่ารถวิ่งแค่ 70,000 กิโลไม่รู้จะไปเก็บตรงไหน นะครับเต็มที่ก็ล้างขัดสีแล้วก็เตรียมส่งมอบให้กับเจ้าของคนใหม่แค่นั้นเองนะครับ ภายในอย่างที่เห็นเลยนะครับสวยงามสวยงามนะครับ เนี่ยแผงประตูเนี่ยนะครับ คือเหมือนยังเหมือนใหม่ปกติก็คือถ้ามาเก่าๆไปตัวนี้มันจะชอบลอกนะครับคาร์บอนก็จะชอบลอกเคปลาก็ชอบลอกอันนี้คือ ผมต้องว่ายินดีกับเจ้าของใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับดูการใส่ใจในรายละเอียดนะครับพรมนี่2ชั้นเลยนะมีใยบวบแล้วก็พรมกระดุมเข้ารูปให้อีก นะเป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลเข้ากับตัวเบาะที่เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับแล้วก็ให้ลืมให้ดู TRD ทุกรุ่นจะมีโลโก้ TRD อยู่ที่ตัวเบาะอยู่แล้วนะครับ บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์เพราะว่า เขาก็ต้องการบอกว่าของเขาเนี่ยคือ เจ๋งแล้วนะครับโลโก้ TRD ตามไปทุกจุดแหละ <laughs> ชุดแต่ง TRD ภายในนี่ไม่ต้องพูดถึง TOYOTA FORTUNER 3.0 V TRD ขับ 4 ปี 2011 คันนี้นะครับ ไฟหยักคันนี้สภาพอย่างที่เห็นนะครับ ก็ผมต้องบอกว่ายินดีกับเจ้าของใหม่ที่จะได้คันนี้ไปดูแลรักษาเลยนะครับ ถือว่าได้รถที่สภาพดีมาก เอาง่ายๆคือถ้าใครหารุ่นนี้อยู่ผมการันตีได้เลยว่าดีที่สุดในรุ่นนะครับ ดีที่สุดในรุ่น เพราะว่าผมก็หาข้อมูลมาทั้งวันเหมือนกัน กว่าจะมาพูดได้ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เองเนี่ยรุ่นนี้ที่เจอกันก็คือไม่อยู่ประมาณแสนปลายถึง 200,000 นะครับ แต่คันนี้แท้แน่นอนนะครับ รับประกันไม่แท้ แล้วก็เจ้าของเนี่ยรู้จักกันดี <laughs> ซื้อขายกับผมมาหลายคันแล้วนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ ประวัติสามารถเช็คได้ชัดเจน แล้วก็ราคาทีนี้เอาเรื่องราคาก่อนนะครับ กับเจ้า TRD ปี 11 คันนี้ ปกติต้องบอกว่ารุ่นนี้เองเนี่ยจะขายกันอยู่ประมาณ แล้วแต่สภาพ แต่สภาพนี้ผมขอขายราคานี้ราคาเดียวเลย 699,000 บาท 699,000 บาท นี่คือราคาค่าตัวของรถสภาพแบบนี้อย่างที่เห็นเลย ชุดตรงชุดแต่งมีพร้อมครบหมดนะครับ 4 wheel full time ภายในกิฟอันนี้คือพูดได้อย่างเต็มปากว่ารถเข้ามาผมยังไม่ต้องทำอะไรเลย ต้องขอบคุณเจ้าของเดิมมากที่รักษารถดีมากนะครับ รักษารถดีมาก คือมาถึงรีวิวขายได้เลย มาถึงรีวิวสามารถรีวิวขายได้เลย ก็เหลือเก็บงานล้างนิดหน่อยก็ขัดทรงขัดสีหัวนงหัวน็อตพวกนี้ภายในแทบไม่ต้องฟอกผมว่าก็มีเช็ดออกนิดน้อย เพราะว่าด้วยรถใช้น้อยแล้วก็เก็บ ผมรู้สึกตัวเบาะเนี่ยไม่แน่ใจว่าดูจากลักษณะการเก็บนะ ทั้งตัวล็อกเนี่ยล็อกเบาะเนี่ยแล้วก็ตัวขาเบาะเนี่ยแล้วก็ตัวการเก็บสายนิรภัยเนี่ยรู้สึกเหมือนไม่เคยใช้ ไม่เคยเอาลงมาใช้เลยนะครับนะ 699,000 บาท คือราคาค่าตัวรถสภาพอย่างที่เห็น ซื้อไปบอกได้เต็มปากเลยบอกว่าส.ศักดาบอกว่าสวยที่สุดในไทย สวยที่สุดในประเทศแน่นอนสำหรับคันนี้ รถ 10 ปีนะ รถ 10 ปีไม่ 71,000 กิโลนะครับ ราคาต้องว่าโอเคราคามันอาจจะดูใกล้ตัวแชมป์หน่อย แต่จริงแล้ว TRD ไฟหยักมันขายกันตั้งแต่ 600,000 จนถึง 600,000 ปลาย แต่คันนี้ผมบอกเลยว่าราคานี้ยังไงก็ไม่ผิดหวังนะครับ book service กุญแจสำรองเล่มทุกอย่างมีพร้อมมีครบ ต้องบอกอย่างนี้ ใครอยากเป็นเจ้าของ TRD Gen นี้ ซึ่งเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่หายากนะครับ ในตลาดไม่ค่อยมี ต้องบอกอย่างนี้นอกจากสวยแล้ว โดยลำพังเองเนี่ยรุ่นนี้เองก็ไม่ค่อยมีในตลาดอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราเจอกันจะเป็นหน้าแชมป์เป็นหน้าแชมป์มาเยอะ มีเยอะนะครับ แต่ตัวไฟหยักก็ถือว่าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่คลาสสิก แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นความชอบส่วนบุคคลที่มองหารุ่นนี้ จะให้ซื้อแชมป์ก็ไม่ซื้อนะ เพราะว่าปักใจจะชอบรุ่นนี้อยู่แล้ว ผมมีโอกาสได้คุยกับลูกค้าหลายคน เขาปักใจที่หารุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ หน้าแชมป์ผมมีหน้าแชมป์ที่ถูกกว่าเขาจะไม่เอาเลย <laughs> ก็ต้องฝากไว้ด้วยสำหรับ TRD สวยๆ คันนี้นะครับ TOYOTA FORTUNER TRD 3.0V 4 เกียร์ออโต้ปี 2011 699,000 บาท ไมล์ 70,000 กิโล สวยกว่านี้ ผมว่าไม่มีส.ศักดาการันตีได้นะครับทั้งในเรื่องของประวัติรถสภาพที่ชัดเจนนะครับสามารถโทรสอบถามสายตรงได้เลยนะครับ 0997591779 นะครับ 0997591779 คือเบอร์สายตรงส.ศักดาสามารถมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรถ TOYOTA FORTUNER TRD คันนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ 100,000 Subscribe ที่ติดตามช่อง YouTube ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์มาจนถึงก้าวแรกที่เราสำเร็จในเรื่องของการทำ Channel นะครับแล้วก็ก้าวต่อไปหวังว่าลูกค้าทุกคนและก็ผู้ติดตามทุกคนยังติดตามให้กำลังใจกันเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ส.ศักดาและก็ Fortuner สวยสุดๆคันนี้ลาไปก่อน 699,000 บาทสวัสดีครับ